เรื่องสยองสองบรรทัด ผ่านป่าช้า วันหนึ่งมีชายทำงานเลิกดึกแล้วเขารู้สึกหิวมากเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขึ้นวินมอไซค์กลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นดึกมากเลยต้องไปทางป่าช้าเพื่อให้ถึงบ้านโดยเร็วแต่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นว่าโอย เขาตกใจมาก เลยถามวินมอไซค์ว่าได้ยินเสียงอะไรไหมครับที่วินบอกว่าไม่ได้ยินเลยแล้วสักพักเขาก็ได้ยินเสียง โอยโอยพี่วินถามกลับได้ยินไหมครับ ผมรีบตอบได้ยินเสียงโอยโอยวินมอไซค์พูดเสียงแข็งบอกไม่ใช่ ได้ยินที่พี่วินพูดไหมว่าถุงก๋วยเตี๋ยวมันจี้หลัง มันร้อน ผีเหวอ ผีสาวยืนกลางห้องตอนตี 3ทำหน้าโหดหวังหลอกคน เจ้าของห้องเดินงัวเงียออกมาหยิบขนม เห็นผีเต็มตา แต่พูดแค่ว่า อ้าวขอโทษครับพี่ใช้ห้องน้ำก่อนเลยเดี๋ยวผมรอ ผีค้าง ยืนงงจนเช้า คนเขาไม่กลัวอะนะ วิญญาณสาวติ่ง ผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเช่าชานเมือง มีงานอดิเรกคือชอบแต่งคอสเพลย์ ทุกคืนผมมักจะใส่ชุดตัวละครต่างๆ เพื่อไลฟ์สด พูดบ้างเต้นบ้างก็มีคนเข้าดูตลอด แต่มีสิ่งแปลกๆ ทุกตี 2จะมีเสียงหัวเราะเบาๆผ่านผนังห้องผม ผมนึกว่าเพื่อนแกล้งหรือไม่ก็หูแว่ว จึงถามเพื่อนดูก็ไม่มีใครแกล้ง เลยปล่อยไปตามเลย จนวันคืนหนึ่งผมได้ยินเสียงหัวเราะจึงหันไปตามเสียงเจอเงาผู้หญิงออกมาจากกำแพงเธอพูดมาว่า หนูเป็น FC พี่คอสน่ารักมากเลย คุณจะอยู่ต่อหรือวิ่งล่ะ เรื่องสยองสองบรรทัด ผีแย่งที่จอด ผมกลับรถจะจอดหน้าบ้านตอนเที่ยงคืน เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงที่จอด แบบนิ่งๆไม่ขยับ เลยขับไปวนมาใหม่ กลับมาก็ยังยืนอยู่ เดินลงไปดูใกล้ๆด้วยใจเต้นแรง สุดท้ายคือ เสื้อกันฝนที่แม่เอามาตากไว้ ฝนเพิ่งหยุดตกอะนะ เรื่องสยองสองบรรทัด เจ้าที่ วันหนึ่งชายคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ ตอนกลางคืนเขาได้ยินเสียงประหลาดเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้าน ทั้งที่อยู่คนเดียวพอเดินไปดูเจอ ผีเจ้าที่โผล่มา ชายคนนั้นตกใจตะโกนว่า อย่าหลอกผมเลยผมเป็นคนใจบุญ ผีตอบกลับด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่า ใครจะหลอก นี่มันบ้านกูกูมาก่อน กูแค่จะมาขอให้ช่วยจุดธูปให้ทุกวันกับเปลี่ยนดอกไม้หน้าหิ้งบ้าง ไม่ใช่จะมาหลอก แค่ขอให้ดูแลบ้านให้ดีหน่อยคนสมัยนี้ไม่รู้จักเคารพเจ้าที่ เรื่องสยองสองบรรทัด ผีบนรถเมล์ผมนั่งรถเมล์เที่ยวสุดท้ายกลับบ้าน อยู่ๆมีคนแก่ขึ้นมานั่งข้างใกล้ๆทั้งที่รถโล่งทั้งคันแกไม่พูดไม่จา พอนั่งไปสักพักแกหันมาคว้ามือผมแน่น ผมหันไปมองหน้าซีดๆแล้วแกกระซิบเบาๆ ช่วยกดกริ่งให้ยายหน่อย ยายเอื้อมไม่ถึง กูคิด ขอโทษนะยาย แต่ตอนนั้นคิดไปไหนต่อไหนแล้ว เรื่องสยองสองบรรทัด ผีลูบหัว ตอนกลางคืนเวลานอนรู้สึกมีคนลูบหัวเบาๆแรกๆคิดว่าฝันไป แต่มันเกิดทุกคืนพอมันเกิดติดกันหลายวัน ผมเลยตั้งตารอดูกลางดึก เจอ เงาขึ้นมายืนหัวเตียง มือมันกำลังลูบหัวผม รีบเปิดไฟแทบไม่ทัน ที่แท้คือแมวที่เลี้ยงไว้แอบขึ้นมานอนหัวเตียง ผมทำงานร้านหมูกระทะตอนสระผมคงไม่สะอาดกลิ่นหมูกระทะคงหลงติดหัว เรื่องสยองสองบรรทัด เสียงร้องใต้ถุนบ้าน เทศกาลสงกรานต์ได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดถึงบ้านก็พลบค่ำพ่อได้ร้องเตือนกลางคืนห้ามลงจากบ้านเป็นอันขาด แม้ได้ยินเสียงอะไรก็ตามเดี๋ยวเจอของดี กลางดึกผมได้ยินเสียงฮือฮือใต้ถุนบ้าน แต่ผมทนไม่ไหวเลยย่องลงไปดูตอนตี 2เจอจริง เงาดำๆกำลังนั่งขดตัวร้องไห้อยู่ใต้บ้าน พอส่องไฟไปใกล้ๆ มันคือ พี่ชายผมเอง อกหักหนีมานั่งซดน้ำเก๊กฮวยมีฟองใต้ถุนบ้าน พร้อมเสียงสะอื้น